สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกท่านคะสวัสดีค่ะท่านรองผอ.อารยะนะคะและสวัสดีค่ะท่านดร.อธิชาตินะคะวันนี้ดิฉันมีความยินดีมากมาพูดคุยเรื่องของ NEW Gen and Explosive Business Opportunities มาเล่ากันเลยดีกว่าต้องเรียนก่อนว่าก่อนที่จะพูดไปต้องออกตัวก่อนใส่ดาวเล็กๆข้างล่างบอกว่าสิ่งที่กำลังพูดต่อไปนี้ไม่ใช่ทฤษฎีสิ่งที่กำลังพูดต่อไปนี้ เป็นเรื่องของประสบการณ์ล้วนๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีประสบการณ์ตรงกันเราจะเห็นด้วยแต่ถ้าเกิดเราไม่เจอกันเราก็จะไม่เห็นด้วยซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเรื่องเทรนด์เป็นเรื่องที่เปลี่ยนทุกวันสิ่งที่ดิฉันพูดวันนี้อาจจะอัปเดตภายในวันพรุ่งนี้ก็ได้เพราะสิ่งที่เคยพูดมาเมื่อไม่เกินปีที่แล้วก็ล้าหลังไปแล้วในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าวันนี้เราเข้าใจว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องของเทรนด์คือสิ่งที่เห็นแล้วก็กำลังเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็น macro trend ใหญ่ๆ grand trend mega trend หรือว่าจะเป็น micro trend เล็กๆที่ไม่ได้เห็นเยอะแต่ว่ากำลังเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญสิ่งนี้จะอยู่ใน PowerPoint ดังนี้ค่ะ ดิฉันมักจะใช้บอกว่าขอเล่าเป็นประสบการณ์ this is me นะคะแล้วเรามาดูกันว่าเรามีประสบการณ์ตรงกันอย่างไร This is my parents คุณพ่อคุณแม่ ลิงตัวที่หนึ่ง ลิงตัวที่สองลูกสาวดิฉันเองค่ะ แล้วก็กลุ่มคนพวกนี้ นี่คือประสบการณ์ที่ฉันเจอ day to day ทุกวัน แล้วสิ่งที่เห็นก็คือว่า ความหมายที่เกิด ถ้าเรามองถึงความต่างของ gen ของ generation นะคะ แล้วเรามองว่า อายุ หรือปีเกิดคือสิ่งที่บอกว่าเราอยู่ใน gen อะไร คุณแม่ baby boomers ใครมีคุณแม่ baby boomer เหมือนกันไหมคะ ดิฉันเป็น Gen X ตอนปลาย แล้วก็เป็นรุ่นที่ต้องมาผจญกรรมกับ Gen Y ตอนนี้ <laughs> ส่วนลูกสาวก็คือจะเป็นตอนนี้เขาก็ถ้าเกิดเขา classify เนี่ยเขาก็จะเป็นคน Gen Z หรือ Gen Millennium แล้วแต่นะคะแล้วแต่ทฤษฎีไหน มาดูกันว่าเรามีประสบการณ์เหมือนกันหรือเปล่า มาเริ่มกันสิ่งใกล้ๆตัวเรื่องของอาหารการกิน คุณแม่ทั้งหมดนี้พูดด้วยความเคารพนะคะดิฉันไม่ได้นินทาบุพการีแต่อย่างใด จะทานขนมสักอย่างวุ้นกะทิ คำแรกคุณแม่รู้ทันทีอันนี้ไม่ใช่กะทิจริง ฉันไม่กินกะทิกล่องเอาไปคืน ฉันก็โอ้รู้ด้วย ดิฉันทานอาหารเช้าอร่อยที่สุดคือพุ่งมาที่สามย่านทานโจ๊ก อยู่บ้านทำไม่ไหว ลูกสาวบังเกิดเกล้าคุณพอดีบอกว่าแม่คะ อาหารเช้าที่อร่อยที่สุดแม่ไม่ต้องลำบากช่วยกรุณาแวะร้าน number 7ให้หนูหน่อย จะอ้วก กินเข้าไปได้ยังไง เป็นสิ่งที่คุณยาย frustrate มากว่าทำไมคนรุ่นใหม่นี่มันไม่มีรสนิยมในการกินกันเลยฟะ อันนี้ไม่ได้ว่าใคร แต่มันคือความต่างที่เกิดขึ้นความละเมียดละไมรายละเอียดที่เกิดขึ้นในคนแต่ละรุ่นไม่เหมือนกัน ดิฉันก็มีรายละเอียดความใส่ใจน้อยกว่ารุ่นคุณแม่รุ่นลูกไม่ต้องห่วงเพราะเขาบอกว่าเรื่องกินเรื่องเล็กเพราะว่าเขามีเรื่องอื่นที่สำคัญกว่า คุณยายคุณหลานคุยกันยังไง อยู่บ้านเดียวกันนะคะก็คุยกันพบกันคุณยายไปรับคุณหลาน แต่สิ่งที่เขาใช้เหมือนกันคือสิ่งนี้ คุณยายส่งไลน์ดอกไม้มาทุกเช้าเลย Good morning วันอังคารวันพฤหัสวันศุกร์โอ้ย มาทุกเช้าแต่เราก็ดีชอบ <laughs> คุณลูกจะส่งคุยกับแม่ สติกเกอร์มาเป็นล้วนๆแต่ก็คุยกัน บนแพลตฟอร์มเดียวกัน คุณแม่อันนี้จะบอกว่าต้องทำตามสถิติที่ฝรั่งเขาทำนะคะ ว่าถ้าคนรุ่นเนี้ยคุณแม่ของดิฉันตอนนี้ท่าน72ละ สวยใช่ไหมล่ะ ทั้งหมดนี้จะพูดเรื่องนี้ ถ้าตามสถิติของฝรั่งเขาจะบอกว่าคน retire คนที่เกษียณเนี่ยนะคะโดย average แล้วเนี่ยจะรับส่ง message หรือ line เนี่ยนะคะ5 text หรือ5 line ต่อวัน เด็กรุ่นนี้อยู่เฉลี่ยนะคะประมาณอย่างต่ำ100 ต่อวัน อันนั้นคือเป็นการ survey ของฝรั่ง แต่ดิฉันมาค้นพบความจริงจากการสอบถาม survey ใกล้ตัว จริงๆแล้วรุ่นลูกของดิฉันเนี่ย คุณ Gen M เนี่ยนะคะเขาก็ได้100ต่อวันน่ะพอใช่ แต่คุณแม่ดิฉันเนี่ยได้ประมาณ300ต่อวัน เพราะฉะนั้นเทรนด์นี้เนี่ยมันไม่เหมือนใครแน่ เพราะว่า we are so crazy about lines นะคะ คือเป็นของเล่นใหม่ที่เกิดขึ้น ในบ้านเรานะคะ เดี๋ยวลองสังเกตดูว่าสิ่งที่ดิฉันพยายามจะพูดนั้นคืออะไร ไม่ลดละค่ะ คุณพ่อแล้วคุณแม่แล้วก็ต้องมีคุณพ่อ baby boomers เหมือนกัน ท่านเกษียณมานานมากแล้วนะคะ แต่ก็เป็น คนเกษียณที่ active มาก ท่านจะไม่เคยแม้จะเลยว่าจะขับรถซิ่งแข่งกับท่านได้เนี่ย แล้วสองท่านนี้จะโกรธทุกทีเวลาหนังสือพิมพ์ไทยรัฐขึ้นหน้าข่าว สุดสลดแม่เฒ่าวัย60ตกท่อแม่ดิฉันโกรธเลย แม่เฒ่าตรงไหนวะ ไม่เป็นแม่เฒ่าแล้ววัย60นะคะหรือว่าสาวใหญ่วัย40ดิฉันก็แบบ ก็ตัวเล็กอยู่ก็40เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไป มาดูกันคุณตาคุณหลานเขาคุยอะไรกันทางไลน์ มันจะรู้เรื่องกันไหมเนี่ยสองคนเนี่ย ไอ้ลูกไอ้สาวไอ้เด็กคนนี้ก็ไม่บอกอะไรก็ถามเจงตาไม่รู้เหรอถามเจง ตาก็ยิ่งงงหนักถามเจงนี่มันคืออะไรว่าเจงนี่ใครเพื่อนหรือเปล่า <laughs> สักพักก็เริ่มเข้าใจ สุดท้ายคุณตาก็เขียนคำว่าน้ำคานอะ พอกันเลยค่ะ สุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Baby Boomer หรือ Gen M เขาใช้แพลตฟอร์มเดียวกัน สุดท้ายคุณที่คุณตาเคยบอกว่าอะไรนี่มันอะไรเนี่ย ก็อะไรแล้วค่ะบัดนี้ทุกวันนี้คุณตาก็อะไรกันคือใช้มันเหมือนกันเพราะว่าเขาก็มีการ adopt ในเรื่องของ conversation แล้วก็การเปลี่ยนแปลง ในขณะที่กลุ่มเด็กรุ่นใหม่ก็พยายามสรรหา ภาษาของตัวเองอยู่ทุกวันมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ต่างวัยกว่าหรือคุณตาที่เป็น2 generation ข้ามไป จะตามไม่ทันสุดท้ายก็ตามทัน มาดูกันต่อ ไอ้ตัวเล็ก คุณพ่อดิฉันมีลูกสาวชื่อพอดีกับมีดีวันนี้ยกมาทั้งบ้านนะคะ การ คือพอดีกับมีดีเนี่ยเป็น derivative ของการดีนะคะทุกคนจะมีดีหมด <laughs> ตัวเล็ก4 ขวบ มีความอัศจรรย์มาก คุณแม่คะ แม่ เครื่องคิดเลขนี่มันคิดยังไง ไม่ใช่เครื่องคิดเลขค่ะมันคือโทรศัพท์ เครื่องคิดเลขนี่มันคิดยังไง พอเขาเกิดมาบนที่โทรศัพท์นั้นเนี่ย ไม่มีปุ่มอีกต่อไปแล้วอะค่ะ ที่บ้านไม่มี landline ไม่มีโทรศัพท์บ้านทุกคนมีมือถือก็ไม่ว่าจะเป็น LG Samsung iPhone ก็ไม่เห็นมีปุ่มอะไร เขาก็สงสัยว่า นี่เครื่องคิดเลขใช่ไหมนะคะก็ยังเถียงกันอยู่สักระยะหนึ่ง4 ขวบ ไปเที่ยวจะส่ง โปสการ์ดให้คุณยาย ไม่ค่อยเข้าใจคอนเซ็ปต์ว่าโปสการ์ด ซื้อสแตมป์ให้บอกว่าเอาติ๊กเกอร์มาแปะกันเอาไปติดที่กระเป๋า ไม่รู้จักสแตมป์ เพราะว่าทุกวัน day in day out ถ้าเขาจะคุยกับคุณยายถ้าจะบอกว่า good night คุณยายหรือรักคุณยาย she จะ go FaceTime ตลอดเวลา บ้านเดียวกันนะคะอยู่คนละชั้นแต่ว่า FaceTime <laughs> ทั้งหมดเนี่ยเราอยู่บ้านเดียวกันหมดเลย ทั้งหมดเนี่ย ไลน์หากันตลอดเวลา ทั้งหมดเนี่ยนั่งทานข้าวกัน ทุกคนก้มหน้า แล้วก็ไลน์หากัน ดิฉันเห็นในข่าว ตอนแรกก็หัวเราะ เอาเฮ้ย มันคือเราเนี่ยว่ะ มันเหมือนกันเลย มีอะไรอีก สดๆที่ผ่านมาไม่นานนี้ วันแม่ Mother's Day ทุกท่านจำวันที่ วัยเด็กเนี่ย พอเวลาถึงวันแม่ทุกท่านต้องทำอะไรคะ ร้อยมาลัย แต่งกลอน วาดรูป เขียนการ์ดใช่ไหมคะ เหมือนดิฉันเลย ซึ่งเป็นคือจริงๆรักแม่มากนะคะ แต่ให้มาเขียนกลอนแล้ววาดรูปนี่แบบกูจะตายให้ได้ เพราะครูนี่เพราะดิฉันนี่ไม่มีอารมณ์ศิลปะอะไรเลยคือ no ไม่เป็น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวเองทำคือเก็บเงินวันละ5 บาท ต้นทั้งปีซื้อคริสตัลให้คุณแม่ อย่างนี้คือสิ่งที่ทำ ปีที่ผ่านมาน้องขิมคะ พอดีคะพอดีคะ พรุ่งนี้วันหยุดวันแม่เราพาคุณยายไปทานข้าวกัน พอดีบอก คือดิฉันได้ยิน เฮ้ยวันแม่ วันแม่เว้ย วันแม่เว้ย จากนั้นคุณพอดีก็หายไปในห้องน้ำไม่นาน ดิฉันไม่ได้รู้ว่าหายไปในห้องน้ำกับไปกับโทรศัพท์นะ ไม่ถึงไม่กี่นาทีกลับมาเนี่ย เขาก็ส่งอันนี้มาให้ดิฉันทางไลน์
แม่พายพร้อมย่อมเกิดแต่รักลูกปักดวงใจ เติบโตเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะ
เนี่ยลูกสาวฉัน ของขวัญวันแม่ ทำนานไหม หายไป5 นาทีในห้องน้ำด้วย iPhone ของเขา แล้วก็กลับมาดิฉันก็ปลาบปลื้มภูมิใจมาก ตอนนั้นไม่รู้ โอ้คิมอุตส่าห์ทำให้แม่เพราะดิฉันคิดว่าถ้าดิฉันทำเองคงต้องใช้เวลานานมาก ดิฉันคงต้องไปเปิดแม็ก ต้องไปอย่างนั้นอย่างนี้ คิมก็ <laughs> หัวเราะแล้วบอกว่าก็เมื่อกี้ค่ะ หนูก็เพิ่งนึกออกว่าพรุ่งนี้วันแม่นึกอยู่อย่างเดียวว่าพรุ่งนี้วันหยุด แล้วส่งอันนี้มาให้ ความเข้าใจในเทคโนโลยีของเด็กรุ่นใหม่ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องสอน เรายังจำได้ไหมคะ รุ่นเราเอารุ่นดิฉันก็ได้พูดไม่ต้องเขิน How to use Windows อะ ใช้ Windows ไม่ต้องอ่านหนังสือใช้อะ เด็กรุ่นนี้บอกอ่านทำไมอะก็เล่นไป คอนเซปต์ของ ดีเจนเอ็มคนนี้เขาก็บอกว่า อ่านทำไมคะ ก็เล่นไปแหละ พอมันไม่ได้อะไรก็จำไว้สิคะ แล้วคราวหลังก็อย่าทำพลาดอีก conversation นี้เกิดขึ้นระหว่างคุณยายกับหลาน ในขณะที่คุณยายเมื่อได้รับ iPhone 6 ใหม่ นะคะ ไปซื้อหนังสือมาอ่านว่าใช้ยังไง คุณหลานได้ iPhone 6 ใหม่มันเปิดไถเอาไถเอาดาวน์โหลดตัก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  คุณยายถามว่าแล้วรู้ได้ไงว่าทำถูก ก็ถ้าได้ในสิ่งที่อยากได้ก็แปลว่าถูกอะค่ะ จบไหม จบ เพราะฉะนั้นหลักการความคิดมันมีความต่างของคนแต่ละรุ่น แต่มันมีความเหมือนซึ่งกันและกันที่มันถ่ายทอดระหว่างรุ่นในช่วงเวลาเดียวกัน พูดถึง คนในครอบครัวแล้วนะคะก็ขอต่อเนื่องไปคนรอบข้างบ้าง ดิฉันทำงานอยู่ที่สอนในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยมา10 ปีเพราะอยากเป็นครู วันนี้ก็ ออกมาไม่ได้อยู่ในรั้วของความเป็นครูแล้วนะคะแต่ก็ยังมี passion เหมือนเดิม เชื่อหรือไม่ ก็ไม่ได้ตั้งใจจะเป็นนางงามหรืออะไรนะคะ เพราะคนที่ดิฉันทำงานด้วยอยู่ตลอด10 ปีเนี่ยโดน classify ว่าอีนาง Gen Y ร้าย ก็คือ Gen Y ของเรา ปากดิฉันก็บอกว่า I love you ลูกฟังครูนะเดี๋ยวครูจะสอนให้มีอะไรไม่เข้าใจเดี๋ยวครูบอก แต่ข้อที่จริงคือว่าบางทีเนี่ยมันหลายโอกาสเนี่ยมันก็มีเด็กที่แบบว่า มันก็ไม่ได้ดั่งใจใช่ไหม เขาจะทำข้อสอบมันก็ต่อรองอยู่นั่นแหละเรียน9 โมงมันก็มา10 โมงครึ่ง พูดอย่างนี้แต่ในใจดิฉันคิดอย่างนี้เยอะมากเลย แต่ วันนี้ ดิฉันท่านอ่านออกไหมคะมันคืออะไร อย่าให้พูดมันคือเด็ก แต่วันนี้ดิฉันไม่ได้อยู่ในมุมตรงนั้นแล้วแล้วก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะสิ่งที่ดิฉันเคยคิดว่า เด็กรุ่นนี้มันไม่เอาไหนอ่ะ มันไม่ใช่ วันนี้ถ้าเกิดใครตามดูใน Facebook หรือ Twitter ของดิฉันเนี่ยดิฉันจะใช้คำนี้ บ่อยมาก talented bunch คือเขาเป็นคนที่มีความสามารถสูงมากอะค่ะ เพราะว่าสมัยเราเป็นครูเนี่ย เราขีดกรอบให้เขาบอกว่าคุณต้องตอบในสิ่งที่ครูสอน แล้วครูจะ happy นั่นแปลว่าคุณเชื่อฟังครูแล้วคุณฟังครูแล้วคุณได้ใช้ ถ้าตอบจากกรอบนั้น ก็ไม่ใช่ในสิ่งที่ครูสอน มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเด็กรุ่นนี้ใช้ไม่ได้คิดอะไรง่ายๆไม่ค้นหา แต่พอเราออกมาจากสายอาชีพที่เรามีกรอบแบบนั้นแล้วเนี่ย เราได้ทำงานกับคนรุ่นใหม่จริงๆ และเรามีความรู้สึกว่ามันคือพื้นที่เล่นของเขาความคิดในวันนี้ถึงบอกไงคะว่าสิ่งที่ดิฉันพูดปีที่แล้วกับปีนี้ก็ยังเปลี่ยนไป วันนี้เปลี่ยนมุมมองใหม่ แล้วบอกว่า เขาคือคนที่มีความสามารถมี hidden talent สูงมาก เพราะทุกครั้งเวลาท่านเนี่ย อ่านในเรื่องบทความเกี่ยวกับ generation ใดๆเนี่ยท่านมักจะได้ยินคำว่าคนรุ่นใหม่เป็นอะไรบ้างนะคะ อะไรบ้างนะtech savvy คือซึ่งยังดีนะคะ ตื้นเขินไม่ค่อยลงลึกก็เริ่มจะไม่ค่อยดีแล้วนะคะ self center ซึ่งมันก็จริงแต่มันก็ซาวไม่ค่อยดีเหมือนกัน Gen me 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 และ me และกูและ me และกูกูกู me me มันก็ซาวไม่ค่อยดีเหมือนกัน แต่มันออกมาแล้วเราบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเขามีด้านอื่นที่เราน่าสนใจ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยดิฉันคงไม่ได้ไปมองที่ในธุรกิจที่จะทำให้นิสัยเสียๆของเขาเนี่ยมันเสียยิ่งขึ้น แต่เรามามองมุมบวกในเรื่องของ talent ของเขาว่าเขามีความสามารถอย่างอื่นอะไรอย่างไรบ้างที่น่าสนใจ มันเหมือนกับวันหนึ่งที่คนบอกว่าดิฉันเห็นเพื่อนที่เป็นเข้าใจว่าเป็น เพื่อนนักเขียนทำงานในนิตยสาร เขาเขียนบน Facebook ซึ่งเนี่ยไปคลิกกดไลค์ทันทีเขาบอกว่าถ้าคุณอยากอ่านหนังสืออย่างรื่นรม มีความสุขนะคะ กรุณาอย่าทำงานนิตยสาร เพราะคุณจะไม่มีวันที่จะอ่านหนังสืออย่างรื่นรม เพราะทุกครั้งที่คุณอ่านหนังสือคุณต้องอ่านเพื่อหา คำผิด มันเหมือนดิฉันว่าถ้าดิฉันอยากจะพัฒนาเด็กๆหรือคนรุ่นใหม่อย่างรื่นรม อย่าเข้าไปอยู่ในกรอบที่ จำเป็นต้องหาจุดด้อยจุดผิดของเขาแล้วกาผิดแล้วให้เกรด ให้ออกมาทำอย่างอื่นที่เห็นเขาในมุมใหม่มากกว่า มันเหมือนกับข้อสอบ ซึ่งตอน ดิฉันหลายท่านก็คงจะได้ยินบอกว่าเวลา ข้อสอบเวลาเด็กๆของที่นี่ที่ไหนเขียนก็ตามแต่ดิฉันคิดว่าเหมือนกัน ถ้าให้กระดาษเปล่าๆไปเนี่ยเพราะคุณไม่คุณเนี่ยนะคะนักศึกษาบังเกิดเกล้าดิฉันเนี่ยก็จะเขียนประมาณฟอนต์ชื่อว่าลายมือกูเองนะคะ ไซส์ประมาณ3ท่านใช้คอมปะสาวนี่มันเล็กมากเลยคือไม่รู้จะให้อ่านยังไง แล้วก็เขียนมาเยอะแยะเลยแล้วก็ตบท้ายด้วยปลอ บอกว่าอาจารย์คะ ที่อาจารย์ถามหนูไม่รู้แต่ที่หนูรู้มีเท่านี้ จบ จริงๆวันนั้นเนี่ยนะคะก็โกรธเหมือนกันเอ๊ะมันจะใช้ไม่ได้แต่มันทำเป็นประโยคทำให้เราฉุกใจด้วยว่าเฮ้ยงั้นเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดกับเด็กรุ่นนี้ แทนที่เราจะบอกว่าเราถามว่าเขาต้องรู้อะไร เราควรจะถามเขาใหม่ว่าแล้วหนูเนี่ยผ่านมา1เทอมกับครูเนี่ยหนูรู้อะไร แล้วหนูก็จะไปปรับใช้อย่างไร เพราะฉะนั้นข้อสอบทุกครั้งที่ฉันมีตอนนี้ก็คือว่า 1. คุณตั้งคำถามเอง 2. ตอบคำถามที่คุณตั้งเองมาให้ดีที่สุด คราวนี้มันวัดสติปัญญาเลยค่ะอย่างชัดเจนถ้าคุณตั้งคำถามมาอย่างปัญญาอ่อน ไม่ต้องตรวจแล้วที่เหลือ เพราะมันปัญญาอ่อนตั้งแต่ต้น ไม่ต้องให้โอกาสมาแล้วไอ้คนนั้น แต่มันสามารถตั้งคำถามที่ complex มีการวิเคราะห์ซับซ้อนเดี๋ยวอันนั้นจะอ่านต่อในคำตอบของเขาว่าเขาสามารถวิเคราะห์ได้หรือเปล่า มันมองเห็นได้ชัดว่าวิธีคิดแบบเดิมนั้นมันก็เปลี่ยนไปกับการทำงานกับคนรุ่นใหม่ ที่เขามีการเปลี่ยนแปลงและเขามีความสนใจนอกเหนือห้องเรียนอีกต่างๆมากมาย ถ้ามองตามสถิติในเชิงการตลาดเราจะได้ยินประโยค